สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมได้นำเอาหนังครอบครัวสไตล์ comedy มาฝากท่านผู้ชมครับ มันเป็นเรื่องราวของบ๊อบชายที่โคตรบ้างาน เขาได้พาภรรยากับลูกๆเหมารถ RV หรือว่ารถบ้านขับออกท่องเที่ยวครับ ด้วยความเพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกของรถ RV นั้น มันเหมือนจะดูดีนะครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นแผนของบ๊อบที่จะไปเที่ยวด้วยทำงานด้วย ด้วยเหตุนี้ล่ะครับ หายนะมันจึงบังเกิดอะสิครับ เรื่องราวของหนังนั้นจะเป็นยังไง BergBAN Studio ขอนำทุกคนไปรับชม RV ซิ่งรถบ้านไปเถิดเทิง ก่อนจะรับชมคลิปนี้ ผมขอคนละ1ไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เรื่องราวของหนังก็เริ่มต้นที่ผู้ชายคนนี้ครับบ๊อบเขาเป็นคนบ้างานเป็นอย่างมาก หลังจากหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาหักโหมทำงานอย่างหนัก เขาก็ได้ขึ้นเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัท แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยเวลาและก็ความอบอุ่นที่เขามีให้กับครอบครัวที่น้อยลง โดยครอบครัวของเขาเนี่ยนะครับก็ประกอบไปด้วยภรรยาแสนสวยของเขานั่นก็คือเจมี่และลูกๆทั้งสอง โดยลูกคนโตเนี่ยเป็นผู้หญิงครับชื่อแคสซี่ เธอเป็นเด็กสาววัยรุ่นที่ตอนนี้กำลังต่อต้านพ่อของตัวเองอย่างหนักตามภาษาวัยรุ่นนั่นแหละครับ และลูกชายคนเล็กก็คือคาร์ลเด็กแก่แดดที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง เมื่อก่อนครอบครัวนี้ค่อนข้างที่จะอบอุ่นนะครับ แต่พักหลังๆมาเนี่ยบ๊อบเขาบ้างานเป็นอย่างมาก ประกอบกับลูกๆทั้งสองของเขาเนี่ยเริ่มจะโตเป็นวัยรุ่น พวกเขาก็เลยดูห่างเหินกันครับ เจมี่ภรรยาของบ๊อบก็เลยแนะนำว่าให้พักเรื่องงานไว้ก่อน และพาครอบครัวไปเที่ยวที่ฮาวายแบบไม่มีทั้งโทรศัพท์แล้วก็โน้ตบุ๊ก พวกเขาทั้งครอบครัวเนี่ยจะได้ทำกิจกรรมร่วมกัน และจะกลับไปเป็นครอบครัวที่แสนอบอุ่นอีกครั้ง คำพูดของมนุษย์เมียนั้นมันเปรียบเสมือนคำสั่งครับ บ๊อบไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลยทว่าเมื่อบ๊อบไปลาเจ้านาย เพื่อพาครอบครัวไปเที่ยวฮาวาย เจ้านายก็ได้บอกว่าให้ลืมเรื่องฮาวายไปซะ เพราะเขาจะให้บ๊อบทำ presentation ที่จะนำเสนอการควบรวมบริษัทในสุดสัปดาห์นี้ที่โคโลราโด แม้ว่าบ๊อบนั้นจะพยายามจะแย้งไป ว่าเขาจะพลาดโอกาสที่จะพาครอบครัวไปฮาวายไม่ได้ เพราะเดี๋ยวเด็กๆก็ต้องเปิดเทอมแล้ว เจ้านายของเขาเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรครับ พร้อมยังขู่บ๊อบอีกว่าตำแหน่งของบ๊อบนั้นมันมีหลายคนที่พร้อมจะขึ้นเสียบแทน ตอนนี้เหมือนบ๊อบจะไม่มีทางเลือกครับ เขาจึงปิ๊งไอเดียไปเช่ารถ RV หรือว่ารถบ้านนั่นเองครับ เพื่อที่จะขับพาครอบครัวไปเที่ยวที่โคโลราโด สถานที่ที่เขาต้องไป present งานนั่นเองครับ เมื่อเขามาแจ้งไอเดียนี้กับครอบครัว แต่เขาก็ปิดบังนะครับว่าเขาจะไปทำงานด้วย ครอบครัวของเขาเนี่ยถึงกับหัวเสียเป็นอย่างมาก แต่บ๊อบเองก็สามารถกล่อมครอบครัวของเขาได้สำเร็จนะครับทว่าพวกเด็กๆก็ขึ้นรถ RV นั้นแบบไม่พอใจนะครับเมื่อถึงเวลาออกรถดูเหมือนว่าบ๊อบเนี่ยจะขับรถคันนี้ไม่ค่อยเป็น กว่าจะออกรถได้ชนนั่นชนนี่ทุลักทุเลมากเลยครับท่านผู้ชม และเมื่อพวกเขาไปซื้อข้าวของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตบ๊อบก็พบว่ารถ RV ของเขานั้นเบรกมือเสีย เป็นผลให้รถเจ้ากรรมไหลไปชนขบวนรถเข็นเละเทะไปเลยครับเมื่อพวกเขาเดินทางไปถึงจุดจอดรถ RV บ๊อบก็ยังไม่ไหวจะโดนลูกสาวกระแทกแดกดันเรื่องฮาวายใส่อีกแต่บ๊อบก็พยายามยิ้มสู้ครับและโฆษณาว่ารถ RV คันนี้มันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แต่มันก็มีไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่ารถ RV คันนี้มันส้วมเต็มบ๊อบกับเขาลูกชายของเขาก็เลยพากันไปดูดส้วมทิ้งครับแต่ดูเหมือนว่าบ๊อบเองจะไม่รู้วิธีต่อสายยางทิ้งอุนจิครับพวกคนที่มารอทิ้งอุนจิจึงได้มาช่วยเขาต่อสายยางแต่ทว่าเมื่อเริ่มปล่อยอุนจิสายยางนั้นมันบวมเป่งเลยครับและในที่สุดมันก็ระเบิดตุ้มอุนจิสีเหลืองอลามพุ่งขึ้นฟ้าและตกลงมาใส่บ๊อบเละเทะเลยครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็มีครอบครัวกอนิกเข้ามาล้างขี้ช่วยบ๊อบแถมยังชวนบ๊อบไปดินเนอร์ด้วยกันอีกด้วยนะครับแต่บ๊อบก็ได้ปฏิเสธไปเพราะว่าเขาให้สัญญากับลูกเมียว่าจะทำอาหารให้ครอบครัวกินตลอดทริปนี้ทว่าเมื่อบ๊อบลงมือทำอาหารเขาก็กลับทำไม่เป็นครับเขาก็เลยพาครอบครัวไปกินข้าวกับครอบครัวกอนิกตามคำเชิญเมื่อทั้งสองครอบครัวได้ทานข้าวกันและก็พูดคุยกันบ๊อบก็ได้พบว่าครอบครัวกอนิกเนี่ยมันดูแปลกๆพวกเขาใช้ชีวิตอยู่บนรถ RV และไม่ให้ลูกๆทั้ง3คนไปโรงเรียนประมาณว่าให้เรียนที่บ้านเองครับและก่อนจะจากกันครอบครัวกอนิกยังเล่นดนตรีให้พวกบ๊อบฟังอีกด้วยนะครับดูเหมือนว่าครอบครัวกอนิกเนี่ยจะชอบพวกบ๊อบเป็นอย่างมากแต่ด้านครอบครัวของบ๊อบนี่สิพวกเขารังเกียจครอบครัวโกนิกมากเลยและยังคุยกันอีกว่าจะรีบตื่นแต่เช้าเพื่อรีบหนีจากแคมป์นี้ซะเพราะไม่อยากจะเจอครอบครัวโกนิกอีกแล้วในคืนนั้นเมื่อลูกและเมียหลับหมดแล้วบ๊อบก็แอบเอาโน้ตบุ๊กไปนั่งทำงานในห้องน้ำครับระหว่างนั้นก็มีลูกชายคนเล็กของครอบครัวโกนิกมาเจอเขาแต่มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับบ๊อบนั่งทำงานจนถึงเช้าทว่าเมื่อถึงตอนจะส่งงานเขากลับส่งไม่ได้ครับเพราะว่าแถบนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีคลื่นสัญญาณอินเทอร์เน็ตบ๊อบจึงเก็บโน้ตบุ๊กและเข้าไปนอนครับแต่เมื่อเขาเอนกายลงนอนด้วยความเหนื่อยล้าจังหวะที่หัวกำลังจะถึงหมอนนาฬิกาก็ดังขึ้นเจมี่ภรรยาของเขาก็ได้ตะโกนว่าให้รีบเก็บของและรีบหนีจากครอบครัวโกนิกพวกเขาทั้ง4คนเร่งเก็บของและรีบออกรถไปแต่รีบก็รีบเกินไปครับท่านผู้ชมหลังคาผ้าใบด้านข้างรถยังไม่ได้เก็บเลยเล่นเอาหมุนแอปแฮปเลยครับเมื่อเดินทางมาได้สักพักพวกเขาก็แวะเติมน้ำมันและบ๊อบก็หยิบโน้ตบุ๊กไปนั่งทำงานต่อในห้องน้ำแต่เขาก็ยังไม่ทันจะเริ่มงานนะครับข่าวได้มาแจ้งกับบ๊อบซะก่อนว่ารถ RV ของเขานั้นไหลอีกแล้วบ๊อบจึงเอาโน้ตบุ๊กซ่อนไว้หลังชักโครกแล้วก็ออกไปดูครับเมื่อบ๊อบออกไปก็พบว่าครอบครัวโกนิกนั้นตามพวกเขามาทันแล้วแถมยังช่วยบ๊อบใส่หมอนหนุนล้อกันรถไหลอีกด้วยครับบ๊อบจึงกลับเข้าไปในห้องน้ำเพื่อที่จะเอาโน้ตบุ๊กของเขาแต่ดูเหมือนว่าบ๊อบเนี่ยจะโคตรซวยนะครับท่านผู้ชมโน้ตบุ๊กมันไม่อยู่แล้วนั่นเพราะว่าชายฮิปปี้ที่เข้าห้องน้ำต่อจากเขานั้นเป็นคนขโมยไปครับจากนั้นเมื่อครอบครัวโกนิกเผลอพวกบ๊อบก็รีบออกรถไปชิ่งหนีในทันทีตอนนี้เหมือนว่าครอบครัวกอนิกนี้จะรู้ตัวแล้วนะครับว่าครอบครัวของบ๊อบนั้นรังเกียจพวกเขาทว่าเมื่อพวกกอนิกออกเดินทางพวกเขาก็เจอชายฮิปปี้และได้รู้ครับว่าชายคนนี้แหละที่เป็นคนขโมยโน้ตบุ๊กของบ๊อบไปเพราะว่าลูกชายคนเล็กนั่นเองครับจำโน้ตบุ๊กได้ตอนที่เจอบ๊อบตอนกลางคืนพวกเขาก็เลยยึดโน้ตบุ๊กกลับมาและคิดว่าที่บ๊อบรีบเร่งขับรถไปนั้นเพราะรีบมาตามหาโน้ตบุ๊กครับแหมครอบครัวนี้ช่างมองโลกในแง่ดีจริงๆเลยครับท่านผู้ชมจากนั้นครอบครัวโกนิกก็รีบขับรถตามพวกบ๊อบไป ตัดภาพมาที่ครอบครัวของบ๊อบครับ ตอนนี้พวกเขาได้จอดแวะพักข้างทางครับ ขณะที่พวกเขากำลังทำอาหารอยู่นั้น ก็พบว่ามีฝูงตัวแรคคูนมาบุก ครอบครัวของเขาก็เลยบังคับให้บ๊อบเนี่ยขึ้นไปไล่พวกแรคคูนในรถ ทว่าบ๊อบก็สู้พวกแรคคูนนั้นไม่ได้ จนต้องวิ่งหนีจ้ำอ้าวลงรถมาในทันทีครับ จากนั้นบ๊อบก็ปิ๊งไอเดียที่จะจัดการพวกแรคคูนโดยใช้แก๊สไข่เน่าปาเข้าไปในรถ และมันก็ได้ผลครับ ความเหม็นของแก๊สไข่เน่านั้นทำให้พวกแรคคูนเผ่นหนีไป ทว่าด้วยความเหม็นของแก๊สไข่เน่า พวกบ๊อบก็ไม่สามารถเข้าไปอยู่ในรถนั้นได้เหมือนกันครับ เป็นผลทำให้ในคืนนั้น พวกเขาต้องนั่งตากฝนอยู่นอกรถ และเมื่อฝนหยุดตก ครอบครัวของบ๊อบได้ไปเข้านอนกัน แต่ด้านของบ๊อบนี่สิครับเขาเอาโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์งานจนเช้าเลย ก็เอาเป็นว่าบ๊อบเนี่ยไม่ได้นอน2วันติดแล้วครับท่านผู้ชม ก่อนจะออกรถนั้น ภรรยาของเขาได้สังเกตเห็นว่าบ๊อบดูท่าไม่ค่อยดี เธอก็เลยอาสาเป็นพลขับให้ เจมี่ขับช้ามากเลย เป็นผลให้ครอบครัวโกนิกเนี่ยตามมาทัน พวกโกนิกเนี่ยก็ทั้งพยายามบีบแตรเรียก ทั้งขับรถมาขนาบข้างรถของพวกบ๊อบ ทว่าบ๊อบกับภรรยาก็ทำเป็นไม่สนใจ และได้โอกาสหักรถไปอีกทาง แบบกระทันหัน จนสามารถชิงพวกโกนิกได้อีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นบ๊อบก็พาครอบครัวไปแคมปิ้งที่อุทยาน ในช่วงนี้พวกเขาพากันปิ้งบาร์บีคิวร่วมกัน ได้มีเวลาอยู่ด้วยกันทำให้บ๊อบมีโอกาสปรับความเข้าใจกับลูกและเมียได้ครับ ในช่วงโมเมนต์นี้มันเหมือนจะไปได้สวยนะครับ กระทั่งเจ้านายของบ๊อบได้โทรมา และบอกให้บ๊อบนั้นมาบีฟงานให้ลูกค้าฟังก่อน บ๊อบก็ไม่สามารถขัดเจ้านายได้ครับ เอาแล้วสิครับ บ๊อบก็เลยแกล้งทำเป็นท้องเสีย เดินไม่ไหว และปล่อยให้ลูกกับเมียไปเดินเที่ยวในอุทยาน โดยเขาบอกว่าเขาจะนอนรอที่รถ และมันก็ได้ผลครับ ในทันทีที่ลูกเมียออกไปแล้ว บ๊อบก็รีบขับรถไปหาเจ้านายของเขา เนื่องจากบ้านลูกค้านั้นอยู่ไม่ไกลจากตำแหน่งที่เขาอยู่ บ๊อบจึงใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวก็มาถึงแล้วครับ การบีฟงานให้ลูกค้าฟังนั้นบ๊อบก็ทำได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ดูเหมือนว่าบ๊อบเนี่ยจะกล่อมลูกค้าซะอยู่หมัดเลย แต่นี่มันก็เป็นแค่การบีฟงานเบื้องต้นครับ เขาต้องมา present งานกับบอร์ดบริหารอีกครั้ง หลังจากเสร็จงานแล้วบ๊อบก็รีบขึ้นรถเพื่อที่จะกลับไปให้ทันครอบครัวของเขาทว่าทางกลับนั้นรถมันติดมากเลยครับบ๊อบเขาก็เลยจะใช้ทางลัด ซึ่งมันเป็นทางวิบากครับ โดยทางนี้มันก็มีป้ายเตือนติดไว้ด้วยนะครับว่าให้แต่รถ 4 wheel เข้าไปเท่านั้น แต่บ๊อบเนี่ยไม่มีทางเลือกต้องยอมเสี่ยงดูครับเมื่อเขาขับรถตามทางไปเรื่อยๆ ทางมันก็เริ่มแย่ลงแย่ลง กระทั่งรถของเขาไปติดอยู่บนยอดเนิน แบบท้องของรถติดอยู่บนปลายแหลมของเนินนั้น อีตาบ๊อบเนี่ยก็เลยพยายามปีนไปหน้ารถ แล้วใช้น้ำหนักของตัวเองโยก โยกไปโยกมาจนรถนั้นหลุดลงเนินไปได้ครับทว่ารถมันกลับพุ่งแรงเหลือเกิน ไม่สามารถหยุดได้ บ๊อบต้องไหลไปกับรถนั้น แต่หนังเรื่องนี้มันจะโม้หน่อยๆนะครับ เพราะอีรถ RV มันดันไหลไปตามทาง จนมาโผล่ที่เดิมที่บ๊อบจอดรถเฉยเลย แล้วมันก็เป็นจังหวะที่ครอบครัวของเขานั้นเดินมาถึงพอดี ภาพที่ครอบครัวของเขาเห็นนั้น ก็คือบ๊อบนอนหมดสภาพอยู่บนพื้น หน้ารถ RV ของเขา นั่นยิ่งทำให้ครอบครัวของบ๊อบนั้นยิ่งสงสารบ๊อบเข้าไปอีก จากนั้นพวกเขาทั้งครอบครัวได้เดินไปดูทะเลสาบด้วยกัน และครอบครัวของบ๊อบก็ได้กล่าวขอบคุณบ๊อบออกมาด้วยใจจริง ที่พามาเที่ยวที่นี่ มันทำให้พวกเขาได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน และกลับมาสนิทกันอีกครั้ง ทว่าจังหวะนั้นอีรถ RV เจ้ากรรมมันก็ไหลอีกแล้วครับ คราวนี้มันไหลลงทะเลสาบไปเลย บ๊อบเนี่ยก็พยายามวิ่งตามลงไปเพื่อจะดึงรถคันนั้นไว้ แต่มันก็นะ แรงคนกระติดเดียวมันจะดึงรถขึ้นมาจากทะเลสาบได้ไง ภรรยาของบ๊อบก็ได้แต่บอกว่าไม่เป็นไรหรอก มันก็แค่รถ รักษาชีวิตตัวเองไว้ดีกว่า ณ ตอนนี้บ๊อบหัวเสียเป็นอย่างมากครับ บ๊อบก็เลยสบถออกมาว่า แล้วเขาจะไปประชุมได้ยังไงนะแบบลืมตัวครับ จังหวะนั้นแหละครับ ที่ครอบครัวของเขาได้รู้ความจริงแล้ว ว่าบ๊อบหลอกครอบครัวมาเที่ยวที่โคโลราโดนี้ ก็เพราะเรื่องงานนั่นเองทำให้ครอบครัวของบ๊อบนี่โกรธเป็นอย่างมาก บ๊อบก็เถียงกลับครับ ว่าถ้าเขาตกงานแล้วใครจะมารับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านไหนจะค่าเล่าเรียนของลูกๆอีก แต่ครอบครัวของบ๊อบเนี่ยก็ไม่ยอมฟังนะครับ แล้วก็ยังโกรธบ๊อบอยู่ดี บ๊อบก็เลยคิดว่าเอาละถ้าไม่มีใครเห็นใจและช่วยเขา เขาก็จะจัดการเอง บ๊อบก็เลยเดินลงไปในทะเลสาบ และปลดเอาจักรยานที่อยู่ด้านหลังของรถ RV แล้วขี่ขึ้นมาจากทะเลสาบอย่างเท่เลยครับท่านผู้ชม บ๊อบคิดจะใช้จักรยานคันนี้ไปประชุมนั่นเองครับ จากนั้นภรรยาและลูกๆของบ๊อบก็เดินไปตามถนน ขณะที่พวกเขาคิดว่าถนนสายนี้เนี่ยมันคงไม่มีรถผ่านหรอก แต่จู่ๆรถของพวกครอบครัวโกนิกก็ได้ผ่านมาพอดี และรับพวกเขาขึ้นไปด้วยกันครับ บนรถคันนั้นเจมี่ได้สารภาพกับครอบครัวโกนิกว่ามันเป็นเรื่องจริง ที่ครอบครัวของเธอนั้นพยายามหลบหน้าครอบครัวโกนิก ด้านของพวกโกนิกได้ฟังดังนั้นก็ fail อะสิครับ ตัดภาพไปที่บ๊อบครับ เขาปั่นจักรยานไปตามทางลัดในป่า ตอนนี้เขาก็เริ่มเหนื่อยล้าแล้ว แต่ทันใดนั้นเขาก็ปั่นมาเจอรถของครอบครัวโกนิกครับ บ๊อบนี่ดีใจเป็นอย่างมากเลย เขาก็เลยรีบตรงเข้าไปเพื่อขอความช่วยเหลือ ทว่ารถของครอบครัวโกนิกก็ออกรถไปก่อนที่บ๊อบจะไปถึง บ๊อบก็เลยใช้แรงเฮือกสุดท้ายปั่นจำเอาตามไป และกระโดดขึ้นหลังรถได้ทัน เขาปีนขึ้นไปบนหลังคารถ และโผล่ไปที่หน้ากระจก นั่นทำให้พวกคนในรถตกใจนะสิครับท่านผู้ชม จากนั้นบ๊อบก็เข้าไปปรับความเข้าใจกับครอบครัว เขาบอกว่าเขายอมตกงาน เพราะเขานั้นขาดครอบครัวไม่ได้ แต่ภรรยาของบ๊อบก็เข้าใจนะครับ เธอไม่ได้อยากจะให้บ๊อบพลาดเรื่องงานหรอก ถ้าบ๊อบบอกกับครอบครัวตรงๆ และตอนนี้พวกเขาก็อยู่ด้านหน้าบ้านที่บ๊อบจะไป present งานแล้ว เอาละครับ บ๊อบก็เลยไป present งานในสภาพแบบนั้น เจ้านายของเขาบอกว่าถ้างานนี้สำเร็จบ๊อบจะได้เลื่อนขั้นครับ และเมื่อถึงเวลาที่บ๊อบ present งาน เขาก็ได้เกริ่นสาธยาย ถึงเรื่องราวที่เขาผ่านมาใน 4 วันนี้ บ๊อบได้บอกว่าบริษัทของพวกคุณก็เหมือนลูกที่พวกคุณเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก ถ้าคุณควบรวมบริษัทพวกคุณจะรวย แต่ทว่ามันเป็นความคิดที่ผิด เรื่องนี้บ๊อบ confirm ด้วยตัวเอง พร้อมกับบอกเจ้านายของเขาว่าเขาลาออกครับ เอาละครับ คดีพลิกครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นพวกบ๊อบก็ขับรถ RV สุดโทรมนั้นกลับบ้าน แต่จังหวะที่ทุกคนในครอบครัวกำลังปรึกษากันครับว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่มีเงินเหลือแล้วเพราะว่าบ๊อบตกงาน ก็ได้มีพวกบริษัทที่บ๊อบไป present งานให้ฟัง ตามมาและมอบตำแหน่งงานให้บ๊อบครับ ก็เอาเป็นว่าหนังเรื่องนี้ จบแบบ happy ending ครับท่านผู้ชม แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ จังหวะที่พวกเขาคุยกันนั่นแหละ ไอ้รถ RV ผีสิง มันก็ไหลอีกแล้วครับ คราวนี้ทับรถตำรวจแบนตะและแต่แต่ไปเลยครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง RV ซิ่งรถบ้านไปเถิดเทิง และหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.5 คะแนน ส่วนในเว็บ Rotten Tomatoes นั้นได้รับไป 24%สำหรับคลิปนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วย แต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมชื่นชอบ ช่วยกดไลค์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ